ลุงโอ๋บอกได้เลยนะ 20% ไม่ได้ เอ้ย 20% อะได้ อีก 80% เนี่ย ดูแล้ว
นั่งชิวเหรอ
มาบุฟเฟ่ครับมาบุฟเฟ่มันจะประมาณหนึ่ง
นี่เราก็อยู่ที่บ่อตองหนึ่ง Big Fishing Park นะครับผม ก็เอาคัน Jack Silver เป็นคัน bait นะครับ10 ฟุต มาตก บ่อนี้เป็นบ่อบุฟเฟ่ปลาบึกนะครับผม รอกที่ใช้ก็จะเป็นโอโมโต้ X6 ใส่สายอะโตมี่นะครับอะโตมี่นี่ เป็นของค่าย LTG นะครับ สายตัวนี้เหนียวมากเลย สายวันนี้เอามาใส่เป็น 20 ปอนด์นะครับผม ใช้ 20 ปอนด์พอ เพราะว่า บ่อที่เนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรเราก็ต้องตีทำระยะออกไปให้ถึงฝูงนะครับผม ดูแล้วปลาน่าจะอยู่ไกลด้วยไม่จิ้ม
ก็สายรับ อากาศยามเช้าครับ แต่มันยาวไง10 ฟุตผมไม่ถนัดเลยเนี่ยนะ10 ฟุตปกติต้องกออย่างนี้ นี่หนีบแล้วมันเมื่อย ก็เลยกลับมาหนีบท่าเดิมเลย
อุ้ยเห็น ดูที่นี้หน่อยวะ ลายๆมันหน่อย
นี่ใช้เหยื่ออะไรครับ
สะดุ้งหยงเหยงครับสะดุ้งหยง เพราะตัวนี้มันก็มีส่วนผสมของหัวหารอยู่แล้ว
ตอนนี้พี่โอคนเหยื่อเองเลย
หัวเชื้อปลาบึกครับเขาบอกว่าที่นี่ปลาบึก บุฟเฟ่เราก็เลยต้องเอาหัวเชื้อปลาบึก
นี่ถัง LTG นะครับ ถังใหม่
เป็นปลาที่อยากจะกินจริงๆ
ว่าขึ้น
นี่เราอยู่ที่บ่อเลยครับ
111 Fishing Park
เป็นซะงั้นไปนะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมบ่อค่อนข้างสวยมากนะครับ เป็นบ่อ บึกบุฟเฟ่ต์
เลยนะ
อันนี้เป็นโอโบโต้กอล์ฟนะครับผม เบอร์ 4,000 ใส่สายอะโตมี่ 15 ปอนด์ คันก็จะเป็นอลังก้า 48 นะครับผม 48 มันเป็นตัวพี่ของ 49 ใช่ไหม 40 ตัวน้องเหรอ
ตัวน้องพี่ ใช่
นึกว่าอ๋อ 49 เอามาก่อนนะ
ใช่
ลุงโอบอกได้เลยนะ 20% ไม่ได้ เอ้ย 20% อะได้ อีก 80% เนี่ย ดูแล้ว
นั่งชิวเหรอ
ปลาบุฟเฟ่ต์ครับปลาบุฟเฟ่ต์มันจะประมาณหนึ่ง
คือเขาแบบเขาเฝ้ากันมา2 คืนแล้วเนี่ยไอ้เขาเรียก1 วัน
วัน
1 คืนเงี้ย
หนึ่งวันหนึ่งคืนได้สักกี่ตัวนะพี่
เขาบอกได้ 8-9 ตัว
โอ้โห
เยอะไหม
เราตัวเดียวก็พอแล้วนะงั้น
ปั้นเลยตักปั้นเลย
8-9 ตัวเขาแต่เขาตัวใหญ่ไง แต่เราลองดูอยู่เพราะว่าเรามีของดีมาลอกโอโมโต้ ลอกโอโมโต้ ลงอาคมโดยอาจารย์ตือ เขาลงอาคมไว้แล้วครับ
อาจารย์ก็คีบไว้หน่อยดิ ได้ครับผม
ไม่ไม่ถือ
โดนคันโพไซดอนนะ กินแอร์ออก MOF เหมือนเดิมเห็นไหม แค่ว่าช่วงนี้เราไม่มีเวลาใช้แค่นั้นเองใช้เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นแหละ ไม่นะแต่ปลากระพงที่นี่เขาให้เราปล่อยนะ
คีบแล้วสายคู่หน่อย คู่กันหน่อย
ดูแล้วปลาดุกน่าจะ work กว่านะ
<laughs> เฮ้ยยังไม่ทันขึ้นเลยบอกปลาดุกได้ไง
หรือปลานิลนะ
เอาแล้วอะไรครับ ไอ้ดุก ใหญ่ย่าง เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยกำลังย่างเลยพี่กำลังย่างเลย
ตัวเท่ากับด้ามไม่ด้ามคันอ่ะ
น่าจะเล็กกว่า
เล็กไปอีกอ่ะ
โอ้โห
ปลานิล
อ๋อนินน้อย ก็จะเจอกระดูกน้อยตัวนินน้อยนี่เอง
โอ้โห
ปลาดุกตัวที่3แล้วครับวันนี้ คัน48กับ รอกโอโมโต้กอล์ฟ นี่ครับสายเป็นอาโตมี่ฮาริมิสึนะ15 ปอนด์ไม่รู้เห็นป่ะนะ เส้นมันจะกำลังดีเลยครับ เหนียวแน่นอนเลย นะ เดี๋ยวตกใหม่ครับยังไม่ใช่เป้าหมาย เอาไปเร็ว สองคันเลยเหรอ
ไม่มันพัน กลัวสายขาดไม่ใช่หรอกสายมันเล็ก
โอ้
เรียบร้อย
ด้วย เฮ้ยมากินกันนี้หรือมากินกันนู้น มากินกันนู้นนี่คันนี้ขนมปังยังอยู่เลย จับผิดคัน มันอยู่กันสองคันแล้วก็หยิบวิ่งมาเดี๋ยวตีแม่งกันหยิบคันนี้เลย โทษทีโทษทีเอาใหม่ กินคันซ้าย
แม็กขัดแซกเนี่ย ไม่ต้องแน่นมากนะลูก มากินนะครับไปนู่นนะ แซก นี่มาจากทีมงานไหนเนี่ย LTG ครับผม โอ้โหครับดีนะ โอ้โห LTG ตั้งคันตรงๆนะยกคันตรงๆมันมีตอข้างหน้าหนูต้องระวังตอหน่อยนะลูก วางเปิดเดือดแล้วดึงป่ามันหักส่วนเลย ไม่ใหญ่
ปลาดุกดุกเหรอ
อ้าว
เอาลุงหนุ่มมาไงเนี่ย ลุงหนุ่มมาแล้วเนี่ยลุงหนุ่ม
อ๋อนะตีลำด้วย
อ๋อไม่ใช่ครับขนมปัง ใส่ไม่โฟ
อ๋อโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวว่าเอง
คันนั้นอ่ะ อันนี้ทุ่นลอยหรือทุ่นจม
จมทั้งคู่ แจ็คเห็นแค่นี้เหรอหรือไง
ไม่รู้ลองดู
อ๋อลองดูเฉย
พอหันมาคือมันหยุดแล้วไง
เออ
เฮ้ย เอาแล้วครับ
ใช่ป่ะ
น่าจะปลาดุก ดังสองคันไม่รู้คันไหนเหมือนกันพี่หนุ่มหยิบผิดคันอีกแล้ว
ไม่รู้คันไหนวางไว้ใกล้กันด้วย
แท็กอยู่คันนู้น เหรอ
มันอยู่ข้างกันไหม
มันอยู่คู่กัน ยังอยู่ไหมล่ะ
อยู่ปลาดุก
เออปลาดุก
อยู่คู่กัน
แท็กตั้งตรงๆเดี๋ยวพันสาย
เนี่ยมาแล้วลุงหนุ่มมาแล้วเนี่ยลุงหนุ่มลุงหนุ่มบ้าน
นี่ไง
ว้าวว้าว
โน้นยกตรงๆลูก โอเค
โหอ้วนตับ
ดุกยาก็ดุกยา
พี่หนุ่มหยิบสอง
อันนี้สวายใช่ไหม
ปลาดุก
ดุอีกแล้วเหรอ
ยาวขนาดนี้นะ
เออ
เรามีลุงหนุ่มปะทะกับลุงหนุ่ม
เป็นปลาดุกครับ
ลุงหนุ่มกับลุงหนุ่มปะทะนี่
ยังดูอีกเหรอ ยังวิ่งดีที่หายระยะพูดไป เฮ้ยเข้าสวิงพี่ เข้าปูกระชัง
แต่ยัก เจอพวกจะมาหาพวกเจอเข้าทางเลย ลุงหนุ่มกับลุงหนุ่ม
มันยังไม่ใช่เป้าหมายนะครับ ยังเป็นปลาดุกอยู่เลย
อดุกอดิก
เราน่าจะเป็น
เอาครีมไหม
ต้องครีมกดบุฟเฟ่ต์ใช้มืออันตราย
โหนี่ครับคันแจ็ควันซิลเวอร์ครับรอมานานกว่าจะกลับบ้าน
เก็บดีกว่าพี่
ไปนู่นแล้วว่ะไม่ต้องแบกอ่ะไม่ต้องเซ็ตเหรอ
ระวังลื่นด้วย
ไม่ช่วยนะไม่จับกัน
วิ่งไปนู่นแล้วนะ เบรกมันอ่อนไปว่ะนะเต็ก เบรกมันอ่อนไปว่ะดูดิ มันไปนู่นเลยนะ
อะไรก็ได้อย่าไปโดน40แล้วกัน
เนี่ยยก
เอาแล้วที่ขึ้นแล้ว ยางกัน
พอมันมาเจอแนวตื้นมันก็วิ่งออกไปอีก ด้านหน้ามันตื้นไง
อันนี้คือคันตกสวายนะครับผม
แบ็คซิลเวอร์ครับ
ไม่รู้ว่าจะผิดคิวหรือเปล่าครับ
มาลุ้นมากี่โลได้รับความพิเศษจากแจ็ควันอีก
ฝั่งนู้นขึ้นแล้วนะพี่ เขากินทีหลังนะ
แม่ถอยแม่ถอยแม่ถอย
มรกตเหรอ คล้ายๆเนี่ย
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับพี่ ขึ้นจนได้ ผมโต้กอล์ฟนะครับเบอร์ 5,000 ของจะเข้ามาก็ เดือนที่จะถึงนะครับมิถุนาตอนนี้เป็น prototype อยู่คันเป็นแจ็ควัน ซิลเวอร์นะครับผมสายเป็น ฮาริมิเสือโตมี่15 ปอนด์นะครับ เป็นสายเหนียวของค่าย LTG เลย วันนี้ใช้ก็เป็นขนมปังตะกร้อ นะครับผมขนมปังขาวตะกร้อแล้วก็ใส่หัวเชื้อบึกสีน้ำเงินนะครับหัวเชื้อแคนดี้ ปลามากินช่วงเย็นเมื่อเช้าตีไปเยอะเหมือนกัน <laughs> เล่นจนท้อเลย
นี่ไง เอาแล้วแท็กมายืนบังทำไม
จะมา
ตัวนี้เอามาชั่งที่นี่ไหมเพราะว่าเรามีรางวัลให้เราต้องชั่งตัวเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใครดูลุงโอเลยเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวก็ตั้งแต่ ไม่ใช่หรอมั้ง เนี่ยครับเพราะว่าเราใช้คันตกสวายมาตกปลาบึกแล้วก็ลอกเป็นรอกสวายด้วยก็คือ เหมือนว่าเช็คแรงแบกเกินโอเวอร์ไปนิดนึงครับทำถึงให้เวลานาน แล้วเอ็นเราใส่เอ็นแค่12 ปอนด์เอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ